ก็สวัสดีเช้านี้นะครับ วันนี้อากาศก็แบบสดใสมากเลยนะท้องฟ้านี่คือแบบ โอ้โหโปร่งมากเลย วันนี้ผมก็จะมาตกปลานะ ตกแบบตอนกลางวันนะครับ ผมก็จะลองดูสักหน่อย ลองดูว่ามันจะโอเคไหมแถวๆนี้แล้วผมจะล่องไปนะ น้ำก็กำลังดีเลยนะ ไม่ขุ่นเหมือนช่วงที่แล้วนะ ไม่แดงนะ ก็ลองดูกันครับ ต่อนะ โอเคเลยนะ นี่ก็ต้องลุ้นนะ ตอนนี้เป็นครั้งแรกเลยนะใช่เมื่อวันนี้ แตะเหยื่อเลยนะ เหยื่อหายไปอันนะ น้องปลาเข่าก็บกวนนะ เหยื่อหายไปห้องนะครับ นี่ก็แค่ลอง ตอนเมื่อวันนะครับเดี๋ยวได้รู้นะครับ ว่าเมื่อวันมันจะกินหรือเปล่านะครับ โอ้โห เฮ้ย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  กินให้ <laughs> ตวง <laughs> นี่ครับ นี่ <laughs> ตัวแรก ตัวบนใหญ่นะ <laughs> ตัวป้อมเนี่ย โอเคครับ ตัวแรกมาละ <laughs> ว่ายังบ่กินแล้วนะ ตอนนี้เริ่มมีลุ้นละไปกันต่อครับ นี่ดักแซบนะครับ เหยื่อหมดห้องมาหมดห้องนะครับแซบซีรีส์ครับนี่นะ ผมว่าเมื่อคืนนะชัวร์กว่า เงียบกิ๊บนะครับ เหยื่อก็บ่แตะอะไรนะบ่กินสักอันเลยนะเหยื่อนะเหยื่ออยู่ครบเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปลุ้นปุ้นนะครับไอ้ปืนเกาเดือนะ ผมว่าตอนวันนี่มันฮ้อนอากาศมันฮ้อนนะมันอาจจะบ่กินก็ได้นะ เหยื่อนี่มันเหลือเลยนะนี่นะ ตกเมื่อวันนี้มันก็แย่ตรงที่ว่าป่าเปลี่ยนเหยื่อนะครับ คือป่าที่เราหวังไว้เป็นตลาดต่างอย่างเงี้ยคือมันมาตอนป่าน้อยนะครับป่าน้อยเอาไปหมดนะครับเหยื่อมันเหลือเลยครับ มันเหลือของ <laughs> ที่สองของวันนี้นะครับ แบบตกแบบตอนเมื่อวันนะครับ โอ้ หลายกาดหลายกาด นี่ได้ไงวะ โอ้เราอยู่ นี่ เหี่ยวนะครับ เงียบกิ๊บ เหยื่อก็ หายพ่องมีพ่อง ลอง สบาย โอ้โหเหยื่อ มีเหลือเลย เอ้า ขึ้นด้วยนะ เดี๋ยว เสียใจ โอ้โห โอ้ยขินแต่เหยื่อนะครับ ป่าน้อยชัวร์ครับ ป่าน้อยชัวร์ เหยื่อแทบจะเบื่อเลยนะสองหลังนี้นะ ก็จะประมาณนี้แหละตอนเมื่อวันนะ แต่ถ้าเมื่อคืนน่ะ ผมว่าแน่นอนนะ ถ้าเมื่อคืนนะแน่นอนนะผมว่านะ อันเนี้ย ช่วงที่ลูกเดือออกนะ มันตกเนี่ยตรงเนี้ยป่ามันหุบมาถ้าเป็นตอนแรงนะ ผมใส่เบ็ดก็บอกว่าอย่ากินหรอก เหี่ยว สี่หลังอ่ะนี่นะ เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว เหลือหลังแค่สองหลังนะเหลือนะ นี่ก็ถือซะว่ามาลองนะครับลองแบบตอนกลางวันนะ เพราะว่าไม่เคยนะ ก็เลยต้องลองดูนะ แล้วก็กินอยู่แหละ กินนะสองตัวก็ได้หั่นตัวอยู่นะก็โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าป่ามันออกมาเมื่อคืนนะครับ ตอนเมื่อวานนี้บอกค่อยออก อย่างนั้นเนี่ย อันนี้ป่าน้อยก็บอกควรนะ สำหรับหลังนี้นะ แย่งไปขอสองขอนะครับ ก็ จะเหลืออยู่ลุ่มพุ่นนะเหลือแค่อันเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับ หมดอันนี้ก็ คือหมดละ สบายสบายครับตรงนี้นะ ไม่ใช่ห่วงมากนะครับ เพราะว่าแค่ลองได้ครับ นะ เหนียวนะครับ โอเคหมด แย่ก็หายห้องมาหายห้องนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็จะจบไว้เพียงแค่นี้แล้วครับ ก็ถือว่าลองนะครับก็ผลปรากฏว่าคือ ได้อยู่สองตัวนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ถ้าเห็นเตื้อก็จะใส่เมื่อคืนแล้วนะครับ มันอาจจะบ่ฮู้เหมือนกันเมื่อวันผมบ่เคยใส่นะครับ มันอาจจะ เหมือนเมื่อคืนหรือเปล่า ที่ว่ามันจะเป็นแบบว่า บางวันก็กินบางวันก็บ่กินเนี่ยครับป่ามันอาจจะบออกมานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมตั้งแต่แรกแล้วก็ถึงตอนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ